โอกาสที่น้อยมากคนกรีดยางจะอันมาเป็นนักธุรกิจตอนนี้นักทำสถิติโลกแตกแล้วโดยที่คนกรีดยางสามารถเป็นนักธุรกิจได้ค่ะ เพราะความใจดีแล้วก็เพราะสินค้าดีของท่านประธานหรือของบริษัทพีพีริชพร้อมทั้งท่านผู้บริหารทุกท่านเป็นคนที่ใจดีใจบุญมอบโอกาสให้กับพวกเราแล้วในห้องนี้นัดอยากให้ทุกท่านทั้งใหม่และเก่านะหยิบยื่นสิ่งดีๆที่ทางบริษัทให้กับพวกเราเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ลงมือทำงานลงมือลุยหลายท่านเห็นไหมว่าทุกท่านที่ขึ้นมาพูดบนเวทีนี้บริษัทนี้เป็นบริษัทสีขาวสะอาดแล้วก็โปร่งใสคนธรรมดาก็สำเร็จได้ทุกท่านเห็นไหมว่าหลายท่านที่ขึ้นมา motivate หรือแชร์ประสบการณ์เขาไม่ได้เก่งหรอกค่ะนั่นเองก็ไม่ได้เก่งละเมื่อก่อนนั่นเองเขาเป็นบุคคลธรรมดาแต่ช่องทางที่บริษัทมอบหมายให้กับพวกเราช่องทางการเรียนรู้ไม่ว่าระบบการเข้าคอร์สต่างๆช่องทางการออนไลน์จันทร์พุธศุกร์หรือสปากาเควทุกอย่างทางบริษัทมอบให้เราหมดแล้วอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละเปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนความคิดจากที่ไม่กล้าอยากที่ไม่ใช่ทุกท่านต้องเปลี่ยนใหม่ว่าที่นี่คือใช่ที่นี่คือถูกต้องแล้วที่นี่คือใช่สำหรับเราคนธรรมดาสำเร็จได้ค่ะนั่นเองก็ภูมิใจจากเมื่อก่อนนั่นเองก็ไม่พร้อมนะคะ นั่นเองก็เป็นหนี้สินมากมายโดยที่ท่านเชื่อไหมว่านัดประทับใจท่านประธานทุกครั้งนัดเข้ามาในบริษัทครั้งแรกท่านเชื่อไหมว่านัดไม่มีเงินใส่น้ำมันกลับบ้านแต่ท่านประธานมอบให้นี่เป็นบุญมหาศาลมากเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนัดก็ตั้งหน้าตั้งตาเต็มที่ไม่ว่าจะไปทิศทางไหนนัดเป็นผู้หญิงคนเดียวกล้าลุยกลางค่ำกลางคืนไม่ว่าเวลาไหนนัดจะไปหมดเลยค่ะเพราะเราจะมุ่งมั่นแต่เรื่องงานค่ะนัดบอกเลยว่าความสำเร็จนัดคิดใหญ่เพราะที่นี่ใช่ที่สุดไม่สามารถที่ไหนไม่มีที่ไหนที่จะเปรียบเทียบได้เพราะว่าหนึ่งความสุขที่นัดได้จากที่นี่หนึ่งจากการเปลี่ยนแปลงของตัวนัดเองสองจากความสุขที่ได้รับจากที่นี่การเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนไม่เคยมีเงินในบัญชีแม้แต่บาทเดียวแต่ตอนนี้หลักล้านนัดกวาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนัดยังมองไกลจากนี้นัดจะวิ่งงานทุกวันนัดจะมองว่าตอนนี้หลักล้านเข้าบัญชีแล้วต่อไป100 ล้านต้องเข้าบัญชีแน่นอนค่ะ เพราะท่านประธานจะมีการพัฒนาสิ่งดีๆกับพวกเราท่านประธานบอกเลยว่าต่อไปยอดจะเป็นพันล้านแล้วพวกเราทุกท่านที่นี่อย่าช้านะ ดูที่ว่าเราจะเอาผลหรือส่วนต่างที่ท่านประธานให้มาใครมีความสามารถเท่าไหร่ใครมีความมุ่งมั่นเท่าไหร่ต้องรีบคว้าไว้ค่ะนัดคนหนึ่งขอประกาศเลยว่า100 ล้านต้องเอาแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจค่ะตั้ง downline up downline แล้วก็ sideline หรือสมาชิกพีพีริชทุกท่านนะคะถ้าไม่มีทุกท่านวันนี้ก็คงจะมีนัดวันนี้เหมือนเช่นกันค่ะนี่คือความดีและทุกท่านเก่งแล้วค่ะแล้วก็วันนี้ที่เรามาเรียนรู้ตรงนี้นัดเองก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้เรามาเรียนรู้แล้วเราต้องลงมือทำค่ะลงมือลุยกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดแล้วก็เขากล้าลุยค่ะที่นี่คือสำเร็จง่ายที่สุดแล้วขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะเราจะขึ้นตำแหน่ง President กันทุกท่านในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
และเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านว่าที่ Crown Diamond ณัฐวดีอินทรพันธ์ครับ
ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเกี่ยง